จริงๆนะ เวลาพอตายไปแล้ว ก็ไม่มีหรอกคำว่าเจ้านาย ลูกน้อง เศรษฐี ยาจก มีแต่คำว่าซากศพ แล้วก็เหม็นเน่าเท่ากันทุกคน เสมอเหมือนกันจริงๆ เวลาพอตายลงแล้วจะยาจกยากจนเข็นใจเศรษฐีมหาศาลเจ้านายลูกน้อง ก็สมมุติกันขึ้นมา แต่ตอนช่วงยังมีชีวิต การให้เกียรติให้ความเคารพกัน โดยสถานะก็นับว่าเป็นการดีนะ ลูกน้องก็เคารพเจ้านาย เจ้านายก็ไม่ย่ำยีเหยียดหยาม ลูกน้อง คนจน ก็อยู่ในฐานะของการที่ได้รับเงินจากคนรวย และช่วยทำงานอย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นคนจน คนรวยก็ไม่ย่ำยี ไม่เหยียดหยาม ไม่ดูถูกดูแคลนคนจน อุปถัมภ์ค้ำชูกันไป พอเมื่อเราตายลงแล้ว ทุกอย่างก็ยุติลง เจ้านาย ลูกน้อง เศรษฐี ยาจก สุดท้ายก็แค่ซากศพ เหม็นเน่า เท่ากันทุกคน ไม่มีใครที่จะต่างกัน มีแค่บุญกับบาปเท่านั้น ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าหลังจากตาย ใครจะไปที่ไหนกันต่อ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นคลิปช้างช่วยควางก็ทำให้นึกถึงว่าขอให้บุญช่วยนะโยม ขอให้บุญใหญ่ ช่วยเหลือชีวิตของทุกคนทุกคน เรามาสร้างเหตุแห่งบุญใหญ่กันดีกว่า สะสมบุญน้อยๆ ด้วยการทำความเข้าใจสัจจะ เข้าใจหลักสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราทำบุญใหญ่ด้วยการพิจารณาว่าสิ่งที่อยู่รอบตัว ทุกอย่างที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานั้นล้วนแต่เป็นธรรมชาติ อย่าไปจริงจัง อย่าไปยึดมั่นถือมั่น นี่คือการสร้างบุญใหญ่ ขอให้บุญใหญ่ที่อุปมาดังช้าง ช่วยชุบชีวิต ช่วยดึงชีวิตของหลายๆคนที่กำลังตกต่ำย่ำแย่ตอนนี้ ให้พ้นจากกองทุกข์เสียที ให้ชีวิตของเราได้มีบุญรักษาด้วยการทำความเข้าใจว่าอะไรที่มาทำให้ใจเรารู้สึกเป็นทุกข์ในวันนี้ ชีวิตกำลังย่ำแย่ในวันนี้ ทำมาค้าขายไม่เจริญรุ่งเรืองในวันนี้เรามีปัญญาพิจารณาให้ได้ว่าบางอย่างได้เท่านี้ก็ดีแล้ว บางทีพยายามดันเต็มที่ แต่ชีวิตมันก็ไม่รุ่งไปมากกว่านี้ มันก็มีวิบากแห่งกรรมเก่า มันก็มีเหตุปัจจัยทับซ้อนอย่างอื่นอีกนั่นแหละ เราสร้างเหตุดีวันนี้ก็จริง แต่มันมีของเก่าที่ไม่ดีที่เราทำไว้ ขอให้บุญช้อน ขอให้บุญช่วย ขอให้บุญใหญ่ดึงเราขึ้นมา เหมือนกับช้างที่ดึงควางขึ้นมาก็อุปมาดังนี้เพื่อประกอบว่าขอให้เราสร้างบุญน้อยๆ สร้างบุญบ่อยๆ ด้วยการเจริญปัญญา ทำให้เกิดความเข้าใจว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน และอย่าไปคาดหวังอะไรมากกับทุกอย่างในโลกนี้ เราสร้างความดี แต่มันก็มีความไม่ดีของเราบางอย่างมาทับซ้อนทำให้ชีวิตต้องพยายามมากกว่าเขา แต่บางทีมันก็ไม่ได้รวยเท่าเขาขอให้บุญช่วยขอให้บุญช้อนขอให้บุญรักษาขอให้บุญใหญ่ตามมาเป็นที่พึ่งพิงนำพาขอให้ชีวิตของทุกๆท่านเราทุกคนจงมีบุญคุ้มครองบุญใหญ่โตมโหฬารด้วยการสร้างบุญน้อยๆด้วยกันทุกคนทุกคน อายุวันโนสุขังพลังเทิน
เช้านี้โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์จังหวัดตราดเรา น้ำท่วมหมดเลย วันนี้เด็กๆเรียนออนไลน์กันก่อน ฝนตกหนักที่จังหวัดตราดติดต่อกันทั้งคืนเมื่อคืนนี้ วันนี้ในอาคาร ศาลาอเนกประสงค์ในวันนี้เด็กนั่งประชุมกันตรงนี้ไม่ได้เลย ห้องเรียนออนไลน์กันก่อน ในตอนนี้น้ำประมาณนี้ วันนี้เด็กก็ได้เรียนออนไลน์กันอีกวันหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ถ้าท่วมตรงนี้ก็จะ ใช้เวลาไม่นาน ประมาณสัก2 วัน ก็น่าจะลด แต่ว่า2 วันนี้ก็ทำให้ข้าวของเสียหายไม่ใช่น้อยเลย ปีที่แล้วก็ตั้งเก้าอี้กันเต็มตรงนี้ พิธีไหว้ครู เตรียมเก้าอี้เตรียมอะไรพร้อม ปรากฏว่าก็ เก้าอี้ลอยน้ำหมดเลย เมื่อคืนตกหนักจริงๆจังหวัดตราดติดต่อกัน หลายชั่วโมงนะวันนี้ก็เลย <laughs> โรงเรียนหญิงเรา ท่วมอีกแล้ว เดี๋ยวพอดีพระอาจารย์กำลังจะไปบรรยายธรรมที่โรงเรียนโพลังกาวัดโพลังกาที่จันทบุรี ก็เลยแวะเข้ามาดูที่โรงเรียนก่อน วันนี้เด็กเกือบ 2,000 คนก็ต้องเรียนออนไลน์กันก่อน แต่ปีที่แล้วจะหนักกว่านี้หน่อยปีที่แล้วน้ำท่วมจะลึกกว่านี้ บ้านพักครูก็ท่วมหมด นะถือว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนาะฤดูฝนที่ไหนก็ท่วม แต่ทีเนี้ยเส้นทางน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พอมีสิ่งก่อสร้างใหม่ๆขึ้นมา สิ่งก่อสร้างใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะก็ทำให้ทิศทางของน้ำเนี่ยเปลี่ยนไป มันก็ทำให้เรามองดูว่าพฤติกรรมของน้ำ ก็มาเบียดเบียนคนทันทีเลยเพราะว่าคนไปเบียดเบียน ไป สร้างสิ่งก่อสร้างที่มันทำให้ทางน้ำไม่สะดวกนะเราทุกคนก็เข้าใจเรื่องนี้ดี เดี๋ยวทางเทศบาลก็คงจะค่อยๆปรับกันไป วันนี้น้ำท่วมอีกแล้วจังหวัดตราดเรา แล้วก็คงจะตกอยู่อย่างนี้อีกสักวันสองวันฝนจังหวัดตราดเวลาพอตกแต่ละครั้งนี่ก็จะ เป็นฝนที่ใช้เวลานานกินเวลานานแต่ว่าเราอยู่ใกล้ทะเลพออยู่ใกล้ทะเลปั๊บ น้ำก็ไหลลงทะเลได้เร็วกว่าแต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนน้ำทะเลเขาสูงอยู่แล้ว นะน้ำจืดที่เป็นฝนตกลงไปก็ เป็นอะไรที่ เรียกว่า จะไหลช้ากว่าปกติ เนาะก็ว่ากันไป แก้ไขกันไป อันนี้เราก็เป็นบทเรียนแล้วทีนี้เราก็ค่อยๆปรับปรุงค่อยๆแก้ไข เดี๋ยวพระอาจารย์ต้องไปโรงเรียนวัดโพลังกาที่จันทบุรี เดี๋ยวรายการอาสาหาธรรมเช้านี้ก็ออกตามปกตินะโยมนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะออกรายการอาสาหาธรรมอีกสักพักหนึ่งนี้แหละ แล้วเด็กจะชูตบาสยังไง แต่ก็ดีนะเรามาเล่นบาสในน้ำกันหน่อย นะดูซิว่าเวลาเราเล่นบาสเกตบอลในน้ำเนี่ยอารมณ์มันจะออกมาประมาณไหน <laughs> เด็กบางส่วนก็อาจจะมีมาบ้าง เห็นว่าประกาศเรียนออนไลน์แล้วด้วยนะ กลายเป็นสระน้ำไปกลายเป็น เราก็ไม่ต้องไป แข่งวอลเลย์บอลวันนี้ก็ได้เนี่ย นะวันนี้เราก็ จัดเป็นอะไรกีฬาแข่งว่ายน้ำแต่มันตื้นมันก็ว่ายไม่ได้มั้งเราก็ เอาเป็นอะไรกีฬาที่เกี่ยวกับน้ำเปลี่ยนรูปแบบของกีฬา แต่ก็ต้องระวังเรื่องระบบไฟฟ้า เดี๋ยวผู้ชนะจะถูกไฟช็อตซะก่อน วันนี้ก็ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวเดินทางต่อไปจันทบุรีอีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงวันนี้เด็กๆนักเรียนวัดโพลังกา เดี๋ยวพระอาจารย์คงจะถึงที่นั่นได้สักประมาณ9 โมงตรง เดี๋ยวตอนช่วง8 โมงถึง9 โมงก็จะ บรรยายออนไลน์กับโยมพุกออนุมาเกษตรพืชผลบนรถไปเลยไม่รู้สัญญาณจะดีไหม เป็นรายการสดเดี๋ยวโยมเข้าไปรับชมกันได้นะทาง ช่องสื่ออาสาหาสื่ออาสาประชาชน ช่วงอาสาหาธรรม อนุโมทนาสาธุ
เห็นคลิปช้างช่วยควางก็ทำให้นึกถึงว่าขอให้บุญช่วยนะโยมขอให้บุญใหญ่ ช่วยเหลือชีวิตของทุกคนทุกคน เรามาสร้างเหตุแห่งบุญใหญ่กันดีกว่า สะสมบุญน้อยๆด้วยการทำความเข้าใจสัจจะเข้าใจหลักสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเมื่อเราทำบุญใหญ่ด้วยการพิจารณาว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวทุกอย่างที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานั้นล้วนแต่เป็นธรรมชาติอย่าไปจริงจังอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนี่คือการสร้างบุญใหญ่ขอให้บุญใหญ่ที่อุปมาดังช้างช่วยชุบชีวิตช่วยดึงชีวิตของหลายๆคนที่กำลังตกต่ำย่ำแย่ตอนนี้ให้พ้นจากกองทุกข์เสียทีให้ชีวิตของเราได้มีบุญรักษาด้วยการทำความเข้าใจว่าอะไรที่มาทำให้ใจเรารู้สึกเป็นทุกข์ในวันนี้ชีวิตกำลังย่ำแย่ในวันนี้ทำมาค้าขายไม่เจริญรุ่งเรืองในวันนี้เรามีปัญญาพิจารณาให้ได้ว่าบางอย่างได้เท่านี้ก็ดีแล้วบางทีพยายามดันเต็มที่แต่ชีวิตมันก็ไม่รุ่งไปมากกว่านี้มันก็มีวิบากแห่งกรรมเก่ามันก็มีเหตุปัจจัยทับซ้อนอย่างอื่นอีกนั่นแหละเราสร้างเหตุดีวันนี้ก็จริงแต่มันมีของเก่าที่ไม่ดีที่เราทำไว้ขอให้บุญช้อนขอให้บุญช่วยขอให้บุญใหญ่ดึงเราขึ้นมาเหมือนกับช้างที่ดึงควางขึ้นมา ก็อุปมาดังนี้เพื่อประกอบว่าขอให้เราสร้างบุญน้อยๆสร้างบุญบ่อยๆด้วยการเจริญปัญญาทำให้เกิดความเข้าใจว่า ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนและอย่าไปคาดหวังอะไรมากกับทุกอย่างในโลกนี้ เราสร้างความดีแต่มันก็มีความไม่ดีของเราบางอย่างมาทับซ้อนทำให้ชีวิตต้องพยายามมากกว่าเขา แต่บางที มันก็ไม่ได้รวยเท่าเขาขอให้บุญช่วยขอให้บุญช้อนขอให้บุญรักษาขอให้บุญใหญ่ตามมาเป็นที่พึ่งพิงนำพาขอให้ชีวิตของทุกๆท่านเราทุกคนจงมีบุญคุ้มครองบุญใหญ่โตมโหฬารด้วยการสร้างบุญน้อยๆด้วยกันทุกคนทุกคน อายุวันโนสุขังพลังเทิน